ครับ สวัสดีครับ <coughs> ก็คลิปนี้เป็นคลิปถัดไปนะครับ ก็เราจะพูดถึง การใช้ โปรแกรมที่จะพัฒนา Python นะครับสำหรับ การที่เราจะใช้ มาพัฒนาชุด IoT ต่างๆนะครับ Python เนี่ยจะมีบทบาทมากนะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะ ทำไมเราถึงมาแนะนำตัว Thonny IDE นะครับ จริงๆตัวพัฒนา Python เนี่ยมีหลายตัวนะครับ ผมได้ทดลองมาหลายตัวบางตัวก็ แล้วแต่ลักษณะงานความสวยงามหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าที่ผมถนัดหรือว่าแนะนำนะครับ ค่อนข้างใช้งานง่ายคือ Thonny IDE นะครับ เป็น freeware นะครับ แล้วก็สามารถใช้กับ Python ที่รันบน Windows หรือ Linux นะครับ บนระบบปฏิบัติการ Windows ระบบปฏิบัติการ Linux รวมถึง Embedded พวกMicroPython ได้นะครับ ซึ่งจะอำนวยความสะดวก แล้วอีกส่วนหนึ่งคือเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยนะฮะ เราได้ CPU มาตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะมาอัปโหลด เฟิร์มแวร์ bootloader ต่างๆของ MicroPython ได้เลยนะครับ เราเลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวดีที่สุดนะครับโอเค สังเกตนะครับที่ผม เล่าให้ฟังคือสไลด์อันนี้เป็นสไลด์ที่เราจะมา config นะครับ config ตัว IDE ว่าเราจะไปใช้ IDE พัฒนา Python ตัวไหนนะครับ เราสามารถเลือก environment ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Python ที่เป็น local นะครับ หรือ Python ของ ตัว Thonny IDE นะครับ หรือจะเป็น Shell ที่จะรีโมทไปพัฒนาต่อก็ได้นะครับ มัน ใช้งานได้หลากหลายมากนะครับ รวมถึง MCU เบอร์ต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ ถัดไปเนี่ยนะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้บันทึกไว้เนี่ยนะฮะว่าเราสามารถใช้งานได้ยังไงนะครับ รบกวนเพื่อนๆพี่ๆนะครับ หรือน้องๆเนี่ยนะฮะดูให้ละเอียดนะครับ คือ อย่างที่ผมแนะนำนะครับ ผมอาจจะซีเรียสเรื่องการสอนนิดนึงนะครับ การที่เราอ่านไม่ละเอียดเนี่ยนะฮะมันเป็นปัญหาของสังคมตอนนี้นะครับ เราจะพัฒนาตัวได้ช้านะครับ เอกสารคำพูดทุกคำนะครับ มีความหมายหมดนะครับ เราคงไม่มีเวลามานั่งคุยโม้นะครับ ก็คือให้เน้น นะฮะ บางทีเรา ฟังข้ามเนี่ยนะฮะมันจะมีปัญหา นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นข้อแนะนำที่จะให้เรียนรู้ได้เร็วนะครับ ไม่ได้เป็นการที่จะมา พูดจาอะไรกันนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ก็ไปดูกันต่อแล้วกันนะครับ ถัดไปผมมาพูดถึง วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ไปที่ thonny.org เลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลด ซึ่งเข้าใจว่า ทุกท่านเนี่ยน่าจะติดตั้งเป็นนะครับ ก็ next next อย่างเดียวไม่มีอะไรมาก อันนี้คือผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถเปิดใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะพูดถึง วิธีการใช้นะครับ ในวิดีโอหลังจากนี้นะครับ ก็จะเล่าให้ฟัง ตอนนี้เราอธิบายสไลด์ก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ยนะฮะ แหล่งเรียนรู้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้หรือว่าการสอนนี้ ไม่ได้สอนวิชา Python นะครับ Python มีปัญหาพอสมควรเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ถ้าเราใช้ไม่เป็น อาจจะเป็นเรื่องของการ indent หรือการสะกดคำ เพราะฉะนั้นนะฮะ ก็คือเราจะต้องไปเรียนรู้ Python พื้นฐานนะครับ ตามลิงก์นี้ที่ผมแนะนำนะครับ ก็ผมได้ทดสอบมาหลายลิงก์แล้ว นี่คือลิงก์ที่เหมาะสมที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังนะฮะ รบกวนดูขอให้ดูคลิปนี้อย่างละเอียด นะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับก็คือ ขั้นตอนการใช้นะฮะ ในส่วนของที่จะติดต่อกับอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับ นี่คือหัวข้อหลักๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือผมได้ อัปโหลด source code ให้ดาวน์โหลดนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ระบุนี้นะครับ ในสไลด์เนี่ย นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค ทีนี้อันดับต่อไปเนี่ยนะครับ ผมมาแนะนำตัว Python ตัว Thonny ก่อนนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ผมรันนะ ลองดูนะ ผม stop ก่อนนะครับ โอเค เคลียร์ run นะครับ ตอนนี้นะฮะ ข้อมูลเนี่ยมันจะถูกรอเพราะตัวนี้คือตัว subscribe นะครับ เราลอง publish มาดู นะครับ เห็นไหมฮะ ผม publish ABC เนี่ย ผมเปลี่ยนเป็นBNM แล้วกันนะครับ อันนี้ผม publish จากเว็บนะครับ จากหน้าเว็บอันนี้ นะครับ หน้าเว็บที่ผมสร้างไว้นะครับ ซึ่งอันนี้นะฮะ เพื่อนๆทดลองได้นะครับ อย่าไปใช้ HTTP นะครับ โทษ อย่าไปใช้ HTTPS นะ ตรงนี้ต้องเป็น HTTP นะครับ เพราะว่าHTTPS จะไม่ทำงานกับ WebSocket ตัวนี้นะครับ โอเค นี่คือบางที error บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็พยายามถามคำถามให้ถูก เพราะผมจะได้แก้ปัญหาได้ถูก แนะนำได้ถูกนะครับ แล้วก็ขวามือเนี่ยนะฮะ รบกวนอ่านนะครับ ข้อมูลเนี่ย ผมจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค นี่คือส่วนหนึ่ง ผมกลับมาที่ Thonny IDE ก่อนนะครับ เห็นไหมตอนนี้เนี่ยนะฮะ หลังจากที่ผมรันโปรแกรม Subscribe เนี่ยนะฮะ ตัว Python เนี่ยก็จะติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ตลอดเวลา นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเข้ามานะครับ ผมลองส่งข้อมูลเข้ามา เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้อยู่สิงคโปร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสังเกตได้นะครับ เราสามารถจะเขียน Python เป็น Subscriber หรือว่า Publisher ก็ได้นะครับ นี่คือข้อดีของ Python ซึ่งทดลองได้ง่ายนะฮะโค้ดสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ทีนี้ปัญหาคือถ้าเกิดว่าแท็บ indent ต่างๆ มีปัญหาเนี่ยสมมุตินะครับผมยกตัวอย่างแล้วกัน ผมลองรันนะครับ เห็นไหมฮะ error อาการแบบนี้นะฮะคือแนะนำเลยนะครับว่า ควรจะอ่านทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งาน Python ก่อนนะครับ เพราะว่า Python เนี่ยต้องฝึกพอสมควรนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดู เพื่อให้ทดสอบและเรียนรู้วิธีการใช้ MQTT Broker เพราะฉะนั้นนะฮะ ควรจะเซฟต้นฉบับไว้นะครับ เนื่องจากว่าถ้า indent มีปัญหาถามกันในบล็อกผมคงตอบไม่ไหว อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ มันเป็นการพัฒนาโปรแกรมบน Python เนี่ยนะฮะ สังเกตนะครับ ข้อแนะนำอันนี้เกิดจากการเรียนรู้ ซึ่งนะครับ ส่วนใหญ่มักจะค่อนข้างเลยนะครับ ชอบข้ามขั้นตอนนะครับ ผมแนะนำว่าไปเรียน Python ก่อน นะครับ คอร์สนี้ถึงต้องใช้เวลาประมาณถึง8 ครั้งนะครับ โอเค เห็นไหม W3 School เนี่ยก็เป็นแหล่งเรียนที่น่าสนใจนะครับ ผมก็ไปลองเรียนลองทดสอบการเรียนรู้นะฮะ ซึ่งออนไลน์ที่ไหนเราใช้ มือถือเรียนก็ได้นะครับ เราสามารถที่ทดสอบทดลองนะฮะ ลองเขียนดูคำว่า hello world อะไรเงี้ย basic พื้นฐานเลยนะครับ นี่คือแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากนะครับ ทีนี้อีกนิดนึงผมแนะนำเกริ่นๆแนวทางก็เป็นประสบการณ์จากที่ผมเจอมานะครับ ในการใช้ Python นะครับ ผมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมฟังให้ละเอียดนะครับ ผมหวังดีนะครับกับการเรียนรู้นะฮะ ดูนะครับ เราจะต้องอ่านทุกตัวอักษรที่เขาเขียน เพราะว่าถ้าเขาเขียนให้เขาเหนื่อยละเหมือนผมเหมือนกันผมเขียนก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นผมพยายามเน้นแก้ปัญหานะฮะประวัติศาสตร์ของ Python อะไรผมอ่านหมดเลย เพราะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ถ้าเข้าใจตรงนี้ทุกอย่างง่ายหมด นะครับ ถ้าได้เจอกับผมเนี่ยจะเข้าใจผมเลยว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับ จนถึง Python Overview History ต่างๆ เปรียบเทียบภาษา Python กับภาษา C อย่าไปฟังคนอื่นนะครับ ให้อ่านหาความรู้เอา มันจะได้ความรู้ที่ดีที่สุด เพราะผมเชื่อว่า ไม่มีใครไว้ใจเราเท่ากับตัวเราเองนะครับ อันนี้คือข้อแนะนำของผมเลยนะครับ คนที่เขียนใน Tutorial Point เนี่ยเขาหวังว่าเราเข้าไปอ่าน เราจะไปคลิกโฆษณาไปอุดหนุนเขานี่คือ เหตุผลทำไมเขาต้องเขียนให้ดี เพราะว่าถ้าเราเขียนดีเนี่ยเราก็ไปอ่านอยู่ตลอดถูกไหมครับ นะฮะมันลำดับในการเรียนรู้ของเขาดีมากนะฮะค่อยๆเรียนรู้นึ่งมันมีปัญหาเยอะพอสมควรที่จะเรียนรู้ไปเพราะฉะนั้นมันต้องแยกความเข้าใจระหว่าง ทดสอบ MQTT กับเรียนรู้ Python มันคนละประเด็นกัน โอเค ผมไปต่อนะครับ ก็มีอยู่อีกที่หนึ่งคือ Real Python Real Python นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เป็นการเรียนรู้ที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับ อย่าเพิ่งไปหวังว่าเราจะเก่งเรื่อง IoT ตอนนี้เราต้องหวังว่าเราอยากรู้เรื่อง Python นะครับ โอเค จุดประสงค์ของคลิปนี้นะฮะ คือผมแนะนำการใช้ Thonny IDE ประสบการณ์การใช้การติดตั้งนะครับ เพื่อไปใช้ MCU ESP32 นะครับ สังเกตนะครับ ผมมี Thonny IDE 2 หน้าต่าง เห็นไหมฮะ เราสามารถรันกี่หน้าต่างก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราสามารถรันคุยกัน 2 หน้าต่างได้ เราอาจจะเขียนโปรแกรมด้วย CPU 1 หน้าต่าง แล้วก็เขียนโปรแกรมด้วย Python หลัก 1 หน้าต่าง แล้วคุยกันด้วย network ก็ได้ นี่คือการเรียนรู้ชั้นสูงอีกระดับหนึ่งที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เลยเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับ อันที่2เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ ผมจะไปใช้หน้าต่างของ ESP32 ก็ได้ แต่ว่าเรายังไม่พูดถึงนะครับ ผมขอแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ ใน MicroPython เนี่ยนะครับพวกเมนูต่างๆ Windows ต่างๆ เกิดจาก configuration ทั้งนั้นนะครับ ก็คือเราสามารถติดตั้งได้ ไปดูพวก tool ต่างๆนะครับ option ว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้นะครับ ในการเลือกที่จะใช้ interpreter นะครับ เราไปที่เมนู tool นะครับ ไปที่ option นะครับ สังเกตนะครับ interpreter เราจะมี ให้เลือกใช้หลายตัว ถ้าเกิดว่าเราใช้ local เนี่ยนะครับ แสดงว่าเครื่องผมเนี่ยมี Python ต่างหากที่ไม่ใช่ของ Thonny IDE ผมอาจจะไปใช้ Python ตัวอื่นก็ได้นะครับ โอเค นี่ผมยกตัวอย่างก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะครับ ต่อมาเนี่ยนะฮะ เป้าหมายของเราคือไปที่ ESP32 MicroPython นะครับ ไปสิหน้าต่างแล้วกันเอาหน้าต่างนี้ไว้ โอเค หน้าต่างนี้ผมจะเลือกใช้นะครับ CPU ESP32 ผมก็ไปที่ Interpreter นะครับ แล้วก็ ไปเลือกนะฮะ CPU 3 ESP3 บางคนใช้ 826 ก็ต้องไปเลือก 826 โอเคปั๊บนะครับ ทีนี้สมมุติอีกนะครับ การพัฒนา MicroPython เนี่ย มันพัฒนาได้หลายทางนะครับ ก็คือหมายความว่าเราสามารถพัฒนาเป็น OTA ก็ได้นะครับ ใช้ Serial Port ก็ได้ อันดับแรกสุดในเมื่อ CPU ไม่มีเฟิร์มแวร์หรือว่าไม่มี bootloader เนี่ย เราจะต้องใช้ COM port แน่นอนนะครับ ลองดูนะครับว่า ตอนนี้ผมเสียบ Python ไปตัวหนึ่งนะครับ เป็น Python ที่มีอยู่แล้วนะครับ เข้าใจว่าเป็น COM 33 นะครับ ผมลองกดโอเคดู นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ list ซ้ายมือนะครับ MicroPython device เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นมาเลยว่านี่คือ MicroPython device ซึ่งอันนี้คือไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในตัว MCU เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีของการที่เราเลือกใช้ CPU ESP32 นะครับ เพราะในตัวมันมี Memory ด้วยนะครับ มีความสะดวกในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราสามารถใช้ MicroPython ผ่าน Thonny IDE ได้ หรือเราอาจจะอยากจะใช้บอกว่าอ่ะโอเค เอารัน Python บน PC แล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมใช้ Python 3.12 นะครับ ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ตามนี้ที่ผมติดตั้งไว้นะครับ ทีนี้ปกติเนี่ยนะครับก็คือ บางคนเนี่ยนะฮะถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย Python ไม่มีในเครื่อง ตัว Thonny IDE จะมี Python มาแล้วนะครับ ติดตั้ง default มันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นของ Thonny IDE เป็น local นะครับ เห็นไหมเนี่ยเป็นของ Thonny นะครับ มี 2 ตัวซะด้วยซ้ำเพราะผมมีหลายโฟลเดอร์นะครับ เพราะผมเอาไว้ทดลอง ปัญหาของ Python เนี่ยนะฮะ คือ library นะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ paho.mqtt นี่คือ library นะครับ เราจำเป็นจะต้องติดตั้ง Python library ลงใน IDE นี้ก่อน โทษในตัว interpreter ที่เราจะเรียกใช้ก่อนนะครับ ซึ่งนะฮะ ใน command line ถ้าผมเรียก Python นะครับ อันเนี้ยผมก็ใช้ Python ที่ command line ได้เลยนะครับ โดยใช้ text mode ปัญหามันก็คือการติดตั้ง library นะครับ ของผมมันจะตรงกัน ถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ library import paho mqtt รับรองได้ดาวน์โหลดไปเกิดปัญหาแน่นะฮะ tool นะครับ แล้วก็ manage package นะครับ แล้วไป search paho pho นะครับ p a h o นะครับ ลอง search ดู จะเจอไหม เห็นไหมครับ Paho MQTT เราก็ติดตั้งลงไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มี library ตัวนี้มันจะไม่ทำงาน ผมยกตัวอย่างนะ เนี่ยผมปิดไว้ ปิด mark ไว้นะครับ เห็นไหมครับ MQTT มัน not define นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหานี้เกิดแน่นอนนะครับ เพราะปัญหานี้เกิดทำไงนะครับ ก็คือ จะต้องไปติดตั้ง library นะครับ ตอนนี้ของ Micro Python นะครับ โดยที่ไปที่เมนู Tool นะครับ Manage Package นะฮะ แล้วก็ เขาบอกว่า Paho ไม่มีหรือ MQTT ไม่มีก็ลองไป search ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้ MQTT มีหลายตัว นะฮะ ของเราเราใช้ Paho ก็ควรจะต้องให้ตรงกัน HO เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับคือปัญหาที่จะเกิดขึ้นขณะที่เราเรียนรู้ เราจะต้องเรียนรู้ว่าโอเค Python เนี่ยนะฮะมันต้องการ library ติดตั้งยังไง ติดตั้งตรงไหนนะครับ ไม่งั้นปัญหาจะตามท้ายมาหมดครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าต้องอ่านให้ละเอียดทุก บรรทัดหรือฟังให้ละเอียดทั้งหมดที่ผมพูดนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมฮะ Paho โอเค เราก็เลือก Paho นะฮะ ลองดูซิ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ พอเลือก Paho เสร็จ เดี๋ยวจะบอกว่าโอเค อยู่ใน list ไหมติดตั้งได้ไหม ปัญหาของมันก็คือ นะครับ ผมเนี่ยจะไม่ใช้ ตัว Thonny IDE ผมใช้ตัวของผมต่างหาก เพราะว่า มันจะได้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ นะครับนี่โอเค โอเคนะครับ อันนี้ผมเอาคอมเมนต์ออกนะครับ ลองดูทีนึง นะครับ Library ครบใช้ได้ Python ส่วนใหญ่นะครับ รันได้ด้วย Library นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจว่าที่ไปที่มาของ Library เป็นยังไงนะครับ คลิปนี้อธิบาย หลักการการทำงานของ Thonny IDE และการเลือกมาใช้นะครับ ESP32 ไม่ใช่สอนวิธีการใช้ Python แต่ผมเพียงแค่เล่าให้ฟังว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ วิธีการต่อไปก็คือหากมีปัญหานะฮะถามในกลุ่มใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์นะครับ เพราะว่าใช้อารมณ์เนี่ยคนตอบก็จะมีอารมณ์เหมือนกันนะครับ ผมเลยต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับ ผมยินดีที่จะตอบและ แนะนำและแลกเปลี่ยนความรู้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะในการที่เราจะทำงานร่วมกันเนี่ยนะฮะควรจะต้องมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อันนี้คือเรื่องสำคัญ ซึ่งที่ผ่านมาผมเจอปัญหานี้ ผมเลยต้องอธิบายให้ฟังซ้ำนะครับ โอเค เราไปกันต่อนะครับ ต่อมาเนี่ยนะฮะ สมมุติว่าถ้าเราจะพัฒนา CPU ESP32 เนี่ยนะฮะ Library สังเกตนะครับ จะไม่เหมือนกับ Library ของ Python บน Windows นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวทดลองทดสอบลองเล่นนะครับ ลองทดสอบลองติดตั้งอะไรดูกันก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็ยินดีที่จะ ช่วยกันแก้ไขนะครับ ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับ เกิดปัญหาอย่าท้อนะครับ ขอบคุณครับ